นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อนุชานามิภิกขเว วัสสาเนวัสสังอุปคันตุนติณ บัดนี้ อาตมาภาพ จักชี้แจงแสดงวัสสูปกายิกคถา ว่าด้วยการเข้าจำพรรษา ด้วยประเด็นหัวข้อเรื่องว่า จำพรรษาวัดค่าอะไร พอเป็นแนวทางของการศึกษาสัมมาปฏิบัติ ตามหลักพุทธบัญญัติของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา ส่งเสริมเพิ่มพูนแห่งสติปัญญาของการสั่งสมบุญ ของท่านสาธุชนทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ของการทำบุญวันเข้าพรรษา และอานิสงส์ของการฟังพระธรรมเทศนา ห้าประการว่า หนึ่ง ได้ฟังเรื่องใหม่ สอง ได้เข้าใจเรื่องเก่า สาม ได้ เข้า สาม ได้บรรเทาความ เห็นผิด สี่ ได้ทางที่ถูกต้อง และห้า ได้ความเลื่อมใสเกิดขึ้น แก่สาธุชนคนดีทั้งหลายที่มาประชุมกันในวันนี้จนกว่าจะสมควรแก่เวลา เรื่องของการจำพรรษาก็เป็นกติกาสังคมพระสงฆ์เรา ที่มีที่มาที่ไปในสมัยอินเดีย ซึ่งโดยตามปกติแล้วคนอินเดีย เขาจะมีอุปนิสัยเป็นคนขี้ฟ้อง ร้องเก่ง แล้วก็เป็นผู้จ้องจับผิดอยู่เป็นประจำ ทำไมอุปนิสัยของคนอินเดียเขาจึงมี นิสัยเช่นนั้นก็เพราะว่า ในประเทศอินเดียมีนักบวชมีลัทธิศาสนามากมาย ต่างฝ่ายต่างก็จะยกศาสนาลัทธิของตนให้ดีเด่นเป็นที่ยอมรับของสังคม พระพุทธศาสนาได้เกิดขึ้น ก็ต้องอาศัยการแข่งขันการเผยแผ่ธรรมและวินัย ซึ่งพระพุทธเจ้าของเราก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณที่จะต้องเผยแผ่พระธรรมแก่ชาวโลก พวกลัทธินอกศาสนาหรือแม้หรือแม้แต่ชนชาวพุทธ ก็จ้องจับผิดพระเพราะอะไร เพราะอยากให้ พระที่ท่านนับถือปฏิบัติตัวดี ส่วน พวกนอกศาสนาพุทธนี้เขาก็จะจ้องจับผิดเพื่อใช้เป็นข้อของการลบล้าง ในทางพุทธศาสนาให้ได้ จึงมีเรื่องของการว่า ของคนดีและคนไม่ดีจะมีอยู่ในสังคมนั้น ในสังคมพระก็มีทั้งพระดีและพระไม่ดีก็ขอให้ท่านทั้งหลายแยกแยะให้ออกและให้ถูกต้อง เรื่องของต้นเหตุการจำพรรษานี้ก็เป็นเหตุที่ว่าเมื่อครั้งที่ยังไม่มีเหตุเกิดขึ้นของการจับผิดพระ ก็ต้องมีการ ทำตามอำเภอใจพระสงฆ์เมื่อไม่ยังไม่ได้รับพุทธบัญญัติจากพระพุทธเจ้า ให้มีการเข้าจำพรรษาในฤดูฝนตลอดสี่เดือน จึงมีผลของการจาริกท่องเที่ยวไปหรือที่เราได้เห็นเป็นประจักษ์สายตาปัจจุบันเรียกว่าพระธุดงค์ จะออกจาริกไปตามท้องถิ่นต่างๆเพื่อเผยแผ่ธรรมเผยแผ่รูปแบบของการเป็นนักบวชทางพุทธศาสนา และในช่วงของฝนตก ท่านก็ไม่ได้ระแวดระวังในข้อบัญญัติ ก็ไปเหยียบไปย่ำ พรากของเขียวต้นกล้าเข้านาของชาวบ้านชาวบ้านก็เกิดความเดือดร้อน จึงเห็นภัยของพระสงฆ์ จึงนำเรื่องนี้มาทูลพระพุทธเจ้า เพราะกลัวว่าพระสงฆ์จะมีภัยจ้องจับผิดแล้ว และก็ทำให้ไม่เกิดไม่มีระเบียบแบบแผนและวินัยที่ถูกต้อง จึงเป็นเหตุให้การโพลธนาติเตียนของผู้ที่เห็นภัยทางพุทธศาสนาและผู้จ้องจับผิดจึงนำเหตุนี้มาประชุมและก็ทูลถามถึงการที่จะทำอย่างไร เมื่อถูกโพลธนาติเตียนเช่นนี้ จึงมีต้นบัญญัติที่พระพุทธเจ้าจึงได้บัญญัติให้ภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาในฤดูฝน ตามที่อาตมาภาพได้ยกพุทธบัญญัติไว้ว่า อนุชานามิภิกขเววัสสาเนวัสสังอุปคันตุงแปลว่าภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้เข้าจำพรรษาในฤดูฝน แล้วพระสงฆ์ก็ถามว่าวันเข้าพรรษามีเท่าไรพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย วันเข้าพรรษานี้มีสองวันคือวันเข้าพรรษาต้นหนึ่ง วันเข้าพรรษาหลังหนึ่ง เมื่อพระจันทร์เพ็ญเสวยฤกษ์อาสาฬหะล่วงไปแล้ววันหนึ่งพึงเข้าจำพรรษาต้น เมื่อพระจันทร์เพ็ญเสวยฤกษ์อาสาฬหะล่วงไปแล้วเดือนหนึ่ง พึงเข้าพรรษาหลังภิกษุทั้งหลาย วันเข้าพรรษามีสองวันเหล่านี้เอง ซึ่งนั่นแสดงว่า เรื่องของการจำพรรษาของพระสงฆ์ในช่วงฤดูฝน ก็จะมีเหตุอยู่สองวันด้วยกัน หนึ่งพรรษาต้น สองพรรษาหลัง พรรษาต้นก็นับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เป็นต้นไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด และก็ล่วงไปอีกหนึ่งเดือนก็อธิษฐานเข้าจำพรรษาหลัง ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนเก้าจนถึงวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้พระสงฆ์ที่พลาดโอกาสของการจำพรรษาในพรรษาต้น แต่ให้โอกาสจำพรรษาหลังก็ออกพรรษาในช่วงของวันลอยกระทงนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า หลังจากพระสงฆ์มีเหตุกิจจำเป็นที่จะต้องไปทำกิจธุระที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในวันเข้าพรรษา เพราะโดยพุทธบัญญัติแล้วพระสงฆ์ ถ้าไม่จำพรรษาก็จะต้องอาบัติทุกกฎ จึงต้องจำพรรษาทุกรูปณสถานที่ตนคิดว่าเหมาะสมกับการอบรมพัฒนาตนในข้อวัดปฏิบัติต่างๆ และเมื่อมีกิจจำเป็นก็เรียกว่าสัตตสัตตหกรณียะกิจที่พึงไปทำกิจภายในเจ็ดวัน ให้มารับอรุณในวันที่หกเพื่อไม่ให้พรรษานั้นขาดไปจะได้ไม่ถูกต้องอาบัติทุกกฎนี้ ด้วยมีเหตุว่าอย่างเช่นพระสงฆ์ มีการรับนิมนต์จากญาติโยมณที่ไกลที่เขามีจิตศรัทธาก็ต้องไปเพื่อ ประคับประคองฉลองศรัทธาของญาติโยมที่อยู่แดนไกลจะต้องไปค้างคืนที่นั่นภายในไม่เกินเจ็ดวัน หรือมีพ่อมีแม่ของท่านได้เจ็บป่วยได้ไข้ขึ้นมา จะต้องไปดูแล หรือว่าท่านจวนที่จะละชีพไป ก็เกิดอยากเห็นหน้าพระลูกชายก็พึงไปดูแลเอาใจท่านในช่วงนั้น หรือมีภิกษุซึ่งเป็นลูกศิษย์ หรือเป็นเพื่อนกัน มีความประสงค์อยากสึกในพรรษาก็อยากจะไปช่วยเหลือประคับประคองว่าท่านอย่าสึกไปนะอยู่ให้ครบพรรษาก่อนแล้วค่อยสึกก็ไปพยายามประคับประคองปลอบประโลมใจเหล่านี้ก็พึงไปได้ หรือว่า มีวัดแห่งอื่นที่อยู่แดนไกล มีภิกษุรูปหนึ่งมี ความสามารถเฉลียวฉลาดในการก่อสร้างก็อยากจะได้ภิกษุนี้ไปออกแบบไปช่วยกิจการงานก่อสร้างก็พึงนิมนต์ไปท่านก็พึงไปได้ภายในไม่เกินเจ็ดวันพรรษานี้ก็ไม่ขาดไม่ว่าจะเป็นพรรษาต้นหรือพรรษาหลังก็ตาม ซึ่งเรื่องการเข้าจำพรรษาอาตมาภาพก็ได้อธิบายมาเป็นประจำทุกปี และท่านทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังเป็นประจำก็คงจะเข้าใจความหลากหลายของการเข้าจำพรรษา ซึ่งประเด็นที่อาตมาภาพได้ยกขึ้นมาของการที่จะอธิบายว่าจำพรรษาจำค่าอะไร จะอธิบายเป็นประเด็นเป็นหัวข้อไปให้ท่านทั้งหลายพิจารณาไปตามเนื้อความเพื่อความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการจำพรรษาที่พระสงฆ์ทุกรูปในวันนี้จะต้องเข้าประชุมกันที่อุโบสถ แล้วพึงเปล่งวาจาอธิษฐานต่อหน้า พระบรมพระ เรียกว่าพระพุทธรูปประจำอุโบสถโดยโดยตั้งจิตอธิษฐานว่าออิมัสมิงอาวาเส อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิแปลว่าข้าพเจ้าเข้าจำพรรษาตลอดฤดูฝนสามเดือนในอาวาสนี้ ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงพระสงฆ์ท่านแสวงหาที่ที่เหมาะสมแก่การที่ท่านจะพึงปฏิบัติสมณกิจสมณธรรมของท่านแล้ว ท่านพิจารณาว่าอาวาสคือที่อยู่ในบริเวณนี้เป็นที่เหมาะสมแก่ท่านท่านจึงตั้งจิตของการที่จะอธิษฐาน คำว่าอธิษฐานของภาษาธรรมะกับอธิษฐานภาษาคนนั้นแตกต่าง ภาษาธรรมะคือตั้งใจทำสิ่งนั้นให้สำเร็จเรียกว่าเป็นการอธิษฐาน พระสงฆ์จะอธิษฐานคุณด้านใดด้านหนึ่งไม่ว่าศีลสมาธิปัญญา จะพึงทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จตามเป้าหมาย จะเป็นระยะเวลาสั้นปานกลางหรือยาวนานก็ตาม ส่วนคำอธิษฐานของภาษาคนเรามักจะอธิษฐานเพื่อได้ ว่าจะต้องได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ตามอำนาจที่ตนปรารถนาซึ่งเป็นการที่ใช้ในหลักการธรรมะที่ผิด คำว่าอธิษฐานก็คือมุ่งมั่นตั้งใจและก็มีความแน่วแน่ปฏิบัติสิ่งนั้นให้ถูกต้องจึงจะเรียกว่าเป็นภาษาธรรม พระสงฆ์ท่านจะอธิษฐานการจำอยู่พรรษาก็เพื่อว่ามุ่งมั่นแน่วแน่มั่นอกมั่นใจ และพร้อมที่จะขวนขวายภาคเพียรคุณนี้ตลอดสามเดือนที่ท่านจะจำอยู่ในอาวาสนี้ อย่างตั้งใจนี่คือหลักการอธิษฐาน และการอธิษฐานนี้ที่บอกประเด็นว่าจำพรรษาจำค่าอะไร จำพรรษาจำอยู่ ฤดูฝน จำวัดตนจำเรียนภาคเพียรธรรม จำสหายจำสงฆ์ทุกองค์นำ จำศีลงามจำใจวินัยสงฆ์ จำมวลชนจำยากพระศาสนา จำข้าวปลาจำมือถือถวายตรง จำเกื้อกูลจำกิจแห่งมิตรสงฆ์ จำมั่นคงจำดีที่มีให้ จำใส่หัวจำคำทำพุทธะ จำคำพระจำครูผู้ส่องไฟ จำทุกอย่างจำหมดกำหนดใจ จำแก้วไตรจำจิตชีวิตนี้ ประการแรกจำพรรษาจำอยู่ฤดูฝน ซึ่งได้อธิบายเบื้องต้นแล้ว ซึ่งพระสงฆ์นี้ท่านจะต้องตั้งใจแน่วแน่ว่าจะอยู่ให้ครบสามเดือนตลอดอาวาสนี้ในฤดูฝน ประการต่อมาจำวัดตนจำเรียนภาคเพียรธรรม จำวัดคือข้อปฏิบัติ สิ่งที่จะพึงทำของพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นภิกษุใหม่ ภิกษุปานกลาง หรือภิกษุผู้เถระก็ตาม ข้อวัดปฏิบัติในกิจ ประจำวันนั้นจะพึงทำอะไร ก็พึงจำและกฎระเบียบ กติกาในการอยู่ร่วมกันของสงฆ์ในอาวาสนี้ และก็จำเรียนก็พึงเรียนธรรมวินัย ตามหลักการที่จะพึงเรียนให้รู้เพื่อเข้าใจ เพื่อน้อมนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้อง และจะได้เป็นผู้ไม่ประมาทในแนวทาง สามารถที่จะปฏิบัติตนได้ และสามารถที่จะเผยแผ่แนะนำผู้อื่นได้ ภาคเพียรธรรมในข้อปฏิบัติทั้งการเรียนและการเป็นอยู่อย่างมั่นคง ไม่ให้บกพร่อง ไม่ให้ตนเดือดร้อน และทำให้หมู่คณะเดือดร้อนไปด้วย ประการต่อมาจำสหายจำสงฆ์ทุกองค์นำ สหายคือผู้ร่วมทางในแนวทางเดียวกัน ฐานะเพศในความเป็นผู้ออกจากเรือน มาอยู่รวมกันแล้ว ก็อยู่เหมือนกับครอบครัวหนึ่ง มีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง ก็ต้องดูแลแก่กันและกัน มีการเกื้อกูล ต่อกัน และที่สำคัญเมื่อมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ช่วยดูแล เฝ้าดูกิจ พึงทำกิจเช่นนี้ เพราะเรื่องเหล่านี้พระพุทธเจ้าก็เน้นว่า การที่พระสงฆ์จะบำรุงพระองค์โดยตรง ก็พึงบำรุงสงฆ์ผู้เป็นไข้ ก็เหมือนกับว่าการดูแลพระองค์นั่นเอง สิ่งนี้การอยู่ในครอบครัวกติกาสังคมของสงฆ์ก็เช่นเดียวกัน ก็พึงดูแลกันและกันให้เป็นเหมือนน้ำกับน้ำนมที่ผสมกันได้ และที่สำคัญก็คือว่าแต่ละปีแต่ละพรรษา ก็จะมีแต่ละรูปที่จะมาจำด้วยกัน ถือว่าเป็นสหายเป็นมิตรที่เคยเกื้อกูลกันด้านใดด้านหนึ่งนี้ ว่าครั้งหนึ่งเราเคยอยู่ร่วมกัน และเคยมีการเผื่อแผ่เจือจุนกันและกันนี้ ก็พึงจำและก็มีผู้นำที่ดี มีผู้นำพาปฏิบัติ แนะนำแนะแนว แนวทางเป้าหมายของการบวชอย่างชัดเจนแล้ว ก็พึงจำสหายจำสงฆ์ ทุกองค์นำ ประการต่อมาจำศีลงามจำใจวินัยสงฆ์ พระจะงามก็ต้องอยู่ที่ศีล เพราะฉะนั้นศีลเป็นข้อกำหนด เป็นข้อสมมุติขึ้นมาเพื่อเป็นการฝึกกายวาจาและใจ คนเราจะบริสุทธิ์ใจได้และจะมีปัญญาที่จะรู้อย่างแจ่มแจ้งในทางที่ดีที่ชอบโดยตรงนี้ ก็ต้องอาศัยมีศีลเป็นพื้นฐาน ศีลห้าของญาติโยมก็เป็นพื้นฐานสู่ความเป็นคนดี ศีลสิบของสามเณร ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของพระสงฆ์เป็นพื้นฐานที่จะต้องพึงปฏิบัติ ในข้อบัญญัติที่แนะนำแนะแนวทั้งข้อห้ามและข้อยกเว้นเหล่านี้ สิ่งนี้ก็พึงจำใจว่าวินัยสงฆ์เป็นเรื่องจำเป็นโดยเฉพาะว่าในยุคปัจจุบันนี้จะทำอะไรแต่ละเรื่องแต่ละอย่างก็ต้องระวัง เพราะญาติโยมนี้เท่ากับว่าเป็นหูเป็นตาเป็นกระจกส่องเงาให้กับพระสงฆ์ได้ และเป็นยุคโลกสมัยใหม่ที่เทคโนโลยีก้าวไกลก้าวหน้ามาก พระสงฆ์ก็ต้องระวังในคำพูดคำจากริยาอาการที่จะปฏิบัติ เพราะว่าการที่พระสงฆ์ทำไม่ดีแม้ผู้เดียวก็นำผลสู่สังคมพระได้ทั้งสังฆมณฑลเช่นเดียวกัน ซึ่งเหล่านี้เราก็จะเห็นว่าถ้าเราเป็นชาวพุทธมีปัญญาเข้าใจ และแยกแยะออกก็จะเป็นผลดีต่อทางพุทธเรา แต่ถ้าแยกแยะไม่ออก เห็นพระรูปหนึ่งท่านทำเสียท่านศึกษาวินัยไม่ดีปฏิบัติไม่ดีแล้ว ก็มามีบทบาทในการเป็นคู่กรณีต่อสังคมอีก เราก็ต้องแยกแยะถือว่าตัดนิ้วไปข้างหนึ่งไป แต่ยังเหลือนิ้วอีกมากมายที่เราจะใช้งานเหล่านี้ เหตุนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว พระสงฆ์ปัจจุบันนี้ยิ่งสำคัญเรื่องพระวินัยจะต้องศึกษาให้แจ่มแจ้ง เวลามีข้อ อธิกรณ์เกิดขึ้นเรื่องเกิดขึ้นบางทีพระสงฆ์ก็ตอบไม่ได้ ก็อายโยมเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจและก็ต้องสามารถอธิบายและนำปฏิบัติตนได้ เมื่อวินัยดีงาม ชาวพุทธก็จะไม่เสื่อมศรัทธา จะมีความเลื่อมใสยิ่งขึ้น เพราะข้อปฏิบัติอยู่ที่ศีลสมาธิปัญญา สิ่งนี้ถ้าอยู่ในกรอบในเขตในแนวทางเป้าหมายที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้ว เรื่องของพระที่จะเสียที่จะเสื่อมนั้นก็มีน้อยไป พระดีก็จะเกิด และอีกอย่างก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายช่วยเป็นหูเป็นตาว่า พระที่ท่านทำดีก็ช่วยกันหน่อย ประกาศหน่อย เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูล ทางพระพุทธศาสนาทางตรงและทางอ้อม ไม่ใช่ว่าพระรูปที่เสียแล้วเราก็มาประโจนเอามาประจานกัน ว่าพระไม่ดีแบบนั้นแบบนี้ เอาพระดีให้ปรากฏ เอาพระที่ท่านทำไม่ดีให้ ไม่ให้ปรากฏในโลกโซเชียลหรือโลกออนไลน์เหล่านี้ หรือในสังคมเรา อย่างนี้เป็นการช่วยกัน และอย่ามองว่าการเผยแผ่พุทธศาสนาจะเผยแผ่เฉพาะว่าพระสงฆ์จะต้องทำหน้าที่การเผยแผ่คำสอน คำสอนที่เราเล่าเรียนกันก็ช่วยกัน อะไรไม่ดีไม่งามประคับประคอง การติติเพื่อก่อ อย่าไปติเพื่อทำลาย เป็นหูเป็นตาแก่กันและกันอย่างนี้ พระพุทธศาสนาเราก็คงอยู่ต่อไป ลูกหลานเหลนโหลนของพวกเราก็จะมีความเลื่อมใสและหันมามองว่าสิ่งดีงามที่บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ได้สร้างเอาไว้สั่งสมสืบสานกันมาเป็นเรื่องที่ดีงามเมื่อเขาเห็นเช่นนี้เห็นแนวทางของผู้หลักผู้ใหญ่มีแนวทางปฏิบัติที่ทำให้เขาดูอยู่ให้เห็นเป็นแบบอย่างแล้วเขาก็ภาคภูมิใจเขาก็จะไม่มองในสิ่งที่ว่าพุทธศาสนามีแต่เรื่องไม่ดีงามและคำสอนไม่สามารถที่จะยังจิตของคนรุ่นใหม่ได้ สิ่งนี้ก็อยากจะฝากฝังท่านทั้งหลายเอาไว้ ประการต่อมาจำมวลชนจำญาติพระศาสนาการจำพรรษาแต่ละที่แต่ละแห่งก็ต้องอาศัยจำหน้าญาติโยมโดยเฉพาะชาวพุทธเรา ในวัดช่างทองเรานี้ ปีนี้ก็ดีหน่อยโยมก็ยังหนาตา พอพอให้เกิดความชื่นใจชื่นบานชื่นมื่นหน่อย และอีกอย่างก็คือตลอดวันพระยังมีญาติโยมมากันอยู่พอสมควรอันนี้ก็น่าชื่นชม ก็เป็นเหตุให้พระสงฆ์แต่ละรูปท่านก็จะจำญาติโยมว่าผู้ใดเนาะเป็นคนเกื้อกูล ทำแต่สิ่งดีให้กับทางวัดศาสนาพุทธศาสนาเราก็คงอยู่ต่อไปเพราะอาศัยว่าญาติโยมได้ดูแลในเรื่องปัจจัยสี่พระสงฆ์ท่านก็มีกำลังใจ ท่านก็อยู่ได้แต่ถ้าพระสงฆ์ ที่ญาติโยมไม่สามารถที่จะเกื้อกูลปัจจัยสี่ดูแลท่านท่านก็คงจะอยู่ยากก็คงไม่ได้เป็นเนื้อนาบุญของเราเหตุนั้นการจำพรรษาก็เป็นการวัดใจ ระหว่างพระสงฆ์ด้วยกับท่านสาธุชนญาติโยมด้วยว่า เราจะเกื้อกูลกันด้านนั้นได้หนึ่งนั้น จะมั่นคงเพียงใดในความเป็นอยู่ของพวกเราชาวพุทธในยุคปัจจุบัน ประการต่อมาจำข้าวปลาจำมือถือถวายตรงซึ่งเป็นเรื่องที่พระสงฆ์จะต้องสำเนียกสำนึกตรึกตรองอยู่เป็นประจำว่า ในแต่ละวันแต่ละมื้อ มีโยมคนไหนบ้างที่เขา เขาได้มีมืออันชุ่มด้วยการเสียสละปัจจัยมาดูแลบำรุงเราก็ต้องจำเขาให้ได้ และก็ต้องภาคเพียรปฏิบัติทำวัดสวดมนต์และก็ปฏิบัติตนอย่างดีไม่บกพร่อง ให้เป็นที่รักของพระสงฆ์เป็นที่รักของเจ้าวาดเป็นที่รักของญาติโยม ซึ่งก็ต้องจำว่าท่านผู้นี้ท่านมีคุณกับเราเราจะต้องแสดงคุณด้านใดด้านหนึ่งให้แก่ท่าน ซึ่งพระสงฆ์ทุกรูปจะต้องสำเนียกเหล่านี้เอาไว้ซึ่งก็เป็นหน้าที่หลักโดยตรงเพราะเหตุนั้นว่า ใครทำบุญอะไรก็ต้องจำเขาเอาไว้อย่าเมินเฉยเขาก็จะให้เราเกื้อกูลด้านใดด้านหนึ่งที่เป็นภาระจำเป็น เราก็ต้องเสียสละโอกาสเหล่านั้นให้กับเขาบ้างเพื่อทดแทนคุณน้ำข้าวที่เขาให้ ประการต่อมาจำเกื้อกูลจำกิจแห่งมิตรสงฆ์ จำเกื้อกูลแก่กันและกันระหว่างความเป็นอยู่ของมิตรสงฆ์ ที่อยู่ด้วยกันร่วมตลอดสามเดือนและก็มิตรแห่งสงฆ์ของญาติโยมที่ใครเป็นมิตรก็ช่วยเกื้อกูลกันแม้เขาบางคนก็อาจจะไม่เป็นมิตรก็อาจจะไม่ชอบอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาไปเพราะคนเรานั้นจะให้ชอบซะทุกเรื่องก็คงไม่ใช่ทุกสังคมก็มีทั้งคนรักคนชังคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ เวลาเขามีคนรักเขาก็อยากให้ดีมีคนชังเขาก็อยากให้ล่มจมอันนี้เป็นปกติของสังคมเพราะฉะนั้น การอยู่ความเป็นมิตรเราได้มิตรที่ดีเราก็รักษามิตรเอาไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม ประการต่อมาจำมั่นคงจำดีที่มีให้จำมั่นคงในพรรษานี้สิ่งที่มีให้ เจ้าอาวาสท่านให้อะไร พระสงฆ์ทุกรูปที่อยู่ด้วยกันท่านให้อะไร ญาติโยมที่นั่งอยู่เฉพาะหน้าตรงนี้ให้อะไรบ้างก็จำเอาไว้ในความเสียสละน้ำจิตน้ำใจของท่านเหล่านั้น ประการต่อมาจำใส่หัวจำคำธรรมพุทธะซึ่งแน่นอนว่าวัดช่างทองนี้โชคดีหน่อย ตรงที่ว่า ทุกวันพระตลอดทั้งปีพระสงฆ์ทุกรูปก็จะหมุนเวียนสับเปลี่ยนในการแสดงพระธรรมเทศนา ก็อาจจะมีแบบ ปฏิภาณโวหารบ้างที่เทศนาแบบอาตมภาพบ้าง หรือว่าจะอ่านตามคัมภีร์ที่มีประพันธ์เรียบเรียงมาอย่างสละสลวยด้วยคำพูดคำจาแล้ว เราก็พึงฟัง สุสูสังลปเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ทำให้เกิดความรู้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้การรู้ประมาณรู้ชุมชนและรู้คบคน ที่จะมีผลแห่งการได้ฟังเรื่องใหม่ได้เข้าใจเรื่องเก่าได้บรรเทาความกังขาได้พัฒนาความคิดและได้ทำจิตเลื่อมใสเกิดขึ้นนี้ เหตุนั้นว่าเมื่อมีการ ให้การแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็พึงจำจำอย่างใดอย่างหนึ่งข้อใดข้อหนึ่งอย่างวันนี้ ว่าอาตมาภาพนี้ได้ ชี้แจงแสดงอธิบายขยายความประเด็นเรื่องการจำเข้าพรรษาจำค่าอะไร ประเด็นมากมายให้เราได้พึงจำประเด็นด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็นำไปพิจารณาอย่างนี้ชื่อว่าเป็นการทำหน้าที่ของชาวพุทธคือการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างถูกต้อง จำคำพระจำครูผู้ส่องไฟจำคำพระเอาไว้ได้ไว้บ้างก็ดี คำครูครูคือผู้ฝึกสอนมารยาทไว้บ้างก็ดีเพื่อเป็นเครื่องส่องไฟส่องตาทางในของเรานี้ให้มันปลอดโปร่งให้มันโล่งจิตโล่งใจหน่อย อย่างท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจฟังธรรมนี้เหมือนกับเราเอาน้ำสะอาดกำลังชำระน้ำขุ่นลงไปเมื่อน้ำน้ำสะอาดชำระไปมากๆในตุ่มนั้น น้ำขุ่นก็ค่อยละลายไปน้ำใสก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ฟังธรรมก็ค่อยๆคิดพิจารณาอย่างที่พระสงฆ์ท่านฉันอาหาร ทุกค่อยทุกคำของท่านมีความหมาย คำข้าวค่อยๆคิดค่อยๆเคี้ยวจะได้รสของอาหาร คำ คำธรรมะค่อยๆคิดก็จะได้รสซึ้งของธรรมะนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาไปใส่ใจเอาไว้ไม่มีอคติความลำเอียง ไม่มองว่าท่านผู้แสดง จะเป็นคนหนุ่มหรือว่ายังเยาว์อยู่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานหรือท่านแสดงหัวข้อธรรมนี้รู้สึกว่ามันง่ายเกินไปหรือท่านแสดงธรรมมันยากเกินไปเหล่านี้เราตัดอคติตรงนั้นไป ให้เราพิจารณาว่าท่านกำลังทำหน้าที่ อัญเชิญคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแสดงเหมือนเราได้เฝ้าพระพุทธเจ้าโดยตรงแล้วพิจารณาไปตามเนื้อความนั้นตรงนี้แหละ ปัญญาแห่งธรรมก็เกิดขึ้น และก็ทำให้เราได้เข้าใจแล้วและก็จะทำให้ชื่อว่าไม่เสียทีได้เสียทีชาติที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาและได้เข้าใจสิ่งที่เป็นชีวิตที่ต้องเดินไปอย่างไรคือ จะอยู่ก็ต้องอยู่ให้เชิดหน้า มรณาก็ต้องไปสวรรค์ถ้าจะเข้าถึงนิพพานก็ต้องฝึกปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาซึ่งเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดประการต่อมา จำทุกอย่างจำหมดกำหนดใจ นะจำทุกอย่างทางทางนอกและทางใน ทั้งทางตรงและทางอ้อมทางกายวาจาและทางใจ ทางความดีดีทางกายทางวาจาและทางใจ เป็นเครื่องกำหนดจดจำเอาไว้ว่าคนเราทำดีได้ง่ายถ้าใจจะทำ ถ้าทำชั่ว เราก็ทำง่ายถ้าใจจะทำเราเลิกเว้นความชั่วตั้งตัวในความดีแล้วสิ่งนี้เราก็พึงกำหนดกำหนดจดจำเอาไว้ด้านใดด้านหนึ่งเป็นเครื่องสอนตนประการสุดท้ายจำแก้วไตรจำจิตชีวิตนี้ จำแก้วไตรก็คือจำเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นเครื่องระลึกนึกถึงอยู่เป็นประจำและจำฝังจิตเมื่อชีวิตจะละไปมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วเราก็จะไม่ชื่อว่าตายไปแล้วได้เสียชาติเกิดอยู่ยศเชิดหน้ามรณาไปสู่สวรรค์เป็นพระอรหันต์ในอนาคตเทศนาวสาเนท้ายสุดของการแสดงพระธรรมเทศนา จะขอสรุปเกี่ยวกับการแสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง การจำพรรษาจำค่าอะไรที่มีความหลากหลายหลายประเด็น ที่ได้ยกเหตุของการจำเข้าพรรษามีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนแล้วเป็นเรื่องของกติกาสังคม ของชาวโลกและสังคมของพระ และได้ ได้ให้ คำเรื่องของการอธิษฐานเกี่ยวกับอธิษฐานทางธรรมเป็นภาษาธรรมกับภาษาคน และก็การอธิษฐานของพระที่ท่านจะจำอยู่ท่านจำอะไรบ้างและก็เป็นการเกื้อกูลแก่กันและกัน ให้ความจำระหว่างพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาที่พึงมีต่อกัน ในการจำพรรษาตลอดสามเดือนนี้ก็หวังใจอย่างยิ่งว่าท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย จะพึงเกื้อกูลกันและกันในการบำรุงดูแลพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาในวัดเราปีนี้อาจจะไม่มากแต่ก็หวังใจอย่างยิ่งว่าท่านทั้งหลายจะทำหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธที่ดีก็ขอให้ความดีงามตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดของท่านสาธุชนทั้งหลายนี้จงมีคำว่าโสติเตโหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านในการทั้งปวง ขอให้ทุกท่านจงเจริญด้วยอายุลุร้อยปี เจริญด้วยสีบุญทรงนำกรรมกำหนด เจริญด้วยทรัพย์ทั่วทุกถิ่นกินไม่หมดเจริญด้วยยศหน้าที่ยิ่งทุกสิ่งล้ำ เจริญด้วยกำลังทางกายจิตไม่คิดละ เจริญด้วยวรรณะคุณแซ่ซ่องผิวผ่องงามเจริญด้วยสุขทุกที่พาราตรียามเจริญด้วยพระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาในที่ทุกสถานในการทั้งปวงด้วยกันทุกท่านทุกคน การแสดงพระธรรมเทศนาสมควรแก่เวลายุติลงคงไว้แค่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้